เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 12 พฤษภาคม 2568 อัปเดตความคืบหน้าสำหรับโครงการลดราคาปุ๋ยเพื่อเกษตรกร ล่าสุดวันนี้พาณิชย์ลุยส่งมอบปุ๋ย ยอดสั่งซื้อทะลุสูงถึง 1 ล้านกระสอบแล้วนะคะ เตรียมคุยธกส.ยกระดับการเข้าถึงของพี่น้องเกษตรกร ล่าสุดนายวรวงศ์รามางกูล ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายพิชัยนริตพันธ์ได้ลงพื้นที่ติดตามโครงการพาณิชย์ลดราคาปุ๋ยเคมีเพื่อเกษตรกรปี 68 ณ สหกรณ์การเกษตรบางน้ำเปรี้ยว อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราได้เปิดเผยนะคะว่าโครงการได้รับความสนใจและการตอบรับจากเกษตรกรเป็นอย่างดี ผลดำเนินโครงการล่าสุดเกษตรกรให้ความสนใจสั่งซื้อปุ๋ยแล้วกว่า 1 ล้านกระสอบ ปุ๋ยที่นำมาลดราคาในครั้งนี้นะคะ ครอบคลุมพืชทุกชนิด ทั้งนาข้าวพืชไร่พืชสวนไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับโดยเฉพาะปุ๋ยที่เป็นสูตรสำคัญที่ใช้ในนาข้าวนะคะ เช่น 4600 0060 16 20 0 และ 15 15 15 สามารถสั่งซื้อผ่านสถาบันเกษตรกรที่ตนเป็นสมาชิกนะคะ อาทิกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.วิสามัญชุมชน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน โดยสถาบันเกษตรกรจะเป็นผู้รวบรวมยอดสั่งซื้อและประสานกับกรมส่งเสริมการเกษตร และกรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ เพื่อเชื่อมโยงปุ๋ยราคาถูกไปยังพื้นที่ของเกษตรกร ทั้งนี้การดำเนินโครงการดังกล่าวนะคะ กระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมส่งเสริมการเกษตร และกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้ผลิตผู้นำเข้าปุ๋ยเคมีจำนวน 26 บริษัทด้วยกันนะคะ จาก 3 สมาคม ได้แก่สมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการค้าไทย สมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทย และสมาคมคนไทยธุรกิจเกษตร ลดราคาปุ๋ยเคมีจำนวน 79 สูตร ครอบคลุมพืชทุกชนิดนะคะ ส่วนลดเฉลี่ยกระสอบละ 20-50 บาท รวมปริมาณ 10.06 ล้านกระสอบ หรือ 503,000 ตัน เริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนจนถึง 30 กันยายน 68 นะคะ นายวรวงศ์รามางกูลได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะสำหรับสหกรณ์การเกษตรบางน้ำเปรี้ยว ได้สั่งซื้อปุ๋ยในโครงการไปแล้วกว่า 200,000 กระสอบ โดยเป็นสูตรที่ใช้กับนาข้าว เช่น 4600 0060 16200 และ 1515 เป็นต้น และมีแผนที่จะสั่งซื้อเพิ่มเติมอีกนะคะ ซึ่งสามารถช่วยลดต้นทุนในการผลิตให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ระดับหนึ่ง และขอเชิญชวนเกษตรกรเข้าร่วมสั่งซื้อในโครงการ เพื่อเป็นการลดภาระต้นทุนการผลิต ให้แก่เกษตรกรในช่วงฤดูกาลเพาะปลูกที่กำลังจะมาถึงนี้ เกษตรกรที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.dit.go.th รวมถึงพาณิชย์จังหวัด เกษตรกรเกษตรจังหวัด และสหกรณ์จังหวัดทั่วประเทศ และสั่งซื้อปุ๋ยในโครงการผ่านสถาบันเกษตรกรที่ตนเป็นสมาชิก และในวันนี้ได้มาเยี่ยมชมศูนย์เจียไต Experience ซึ่งอยู่ตรงข้ามสหกรณ์เกษตรบางน้ำเปรี้ยว เป็นศูนย์ที่ให้ความรู้แก่เกษตรกรในการทำงานอย่างมืออาชีพ ซึ่งมีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่น โดรนทางการเกษตร และเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อพัฒนาชาวนาไทยสู่การเป็นชาวนามืออาชีพ ซึ่งเห็นว่าศูนย์แห่งนี้จะเป็นศูนย์เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะคะ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องเกษตรกร และช่วยปรับเปลี่ยนการเกษตรแบบดั้งเดิม ให้กลายเป็นอาชีพที่มั่นคง และดึงดูดคนรุ่นใหม่ ให้กลับมาทำเกษตร พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรในทุกมิติ อีกทั้งยังเป็นการผลักดันอนาคตของเกษตรกรไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการส่งมอบปุ๋ยยอดสั่งซื้อณเวลานี้ทะลุไปที่ 1 ล้านกระสอบแล้ว กับโครงการลดราคาปุ๋ยนะคะ อัปเดตวันนี้ 12 พฤษภาคม 2568